ได้เวลา fashion โชว์กันแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วเรามาดูการเดินแบบ Inclusive Runway กันครับ
ภาพในหัวของผมคือผมเดินอยู่ในเมืองวุ่นวาย เดินสับสับสับ สับเอาให้ตายเลยจ้า
อาร์ตเดินส้นสูงได้ไม่ขัดเขินนะจ๊ะ
ส้นเข็มด้วยนะ
รู้สึกว่าตัวเองเหมาะสมกับส้นสูงนะ รู้สึกว่าเอ้ยมันใช่ว่ะ
ฟิล์มทำได้ดีมาก วันนี้เราให้ฟิล์ม9เต็ม10เปิดมาได้ดี ดูแล้วมีจริตเบาๆกำลังดี
ตอนแรกนึกว่าไอ้ฟิล์มจะ full turn เพราะว่าบอมกับฟิล์มอะ full turn ได้ พอผมเห็นว่าฟิล์มไม่ได้ full turn ปุ๊บสิ่งที่ผมคิดก็คือโอเค จังหวะนี้แหละเราต้อง full turn โชว์แล้วเพราะมันเป็นคนที่2ด้วย full turn ปุ๊บก็ไม่แย่ป่ะ
ไม่เลว
ก็ตอนแรกนะครับที่เห็นเซตเนี่ยผมก็แบบโอ้มีบล็อกมาด้วยผมว่าอ่ะไปบล็อกสุดท้ายแล้วย่อเลยครับ
คิมโอ้โห นิ่ง ชัดเจน pose ได้ดี ลูกเอาอยู่
หมูแซ่บมากเลยคิมอ่ะ
แล้วพอผมเดินกลับเข้าไปอ่ะไอ้คิมก็ full turn เหมือนกัน แต่บอมทำก่อนแล้ว
ค่อนข้างดีนะครับดีกว่าพี่บอมแน่นอน
ตอนแรกอะผมก็คิดว่าเป็นการเดินแบบแบบเท่ๆผู้ชายใส่รองเท้าธรรมดา แต่ไม่ใช่เลยมารู้ตัวอีกทีได้ใส่คู่นี้ โอ้โห
โอ้โหเบสสวนมาได้อย่างซูเปอร์ model มีความมั่นใจเต็มเปี่ยม มันพุ่งมาแบบ แล้วก็ไปเลย คือ เรายังไม่ได้เต็มอิ่มกับเขา เขาก็หายไปแล้ว
พักก่อนดีกว่าครับ เดินปกติยังเหนื่อยเลยครับวันนี้ต้องเดินส้นสูงนี่เหนื่อยยิ่งกว่า
ทุกคนมีความเป็นผู้หญิงในตัว ซึ่งพี่ก็ดึงความที่เป็น ผู้หญิงเนี่ยในตัวเนี่ยออกมา
โอเค eye contact คือแบบว่า
สวยๆหน่อยอะไรอย่างนี้
พีคของเราหวานน้ำต้มกระดูกมากวันนี้หน้านิ่งมาก แต่มีความรู้สึกว่าพีคคะกล้ากล้ากลัวกลัวหรือเปล่าจ๊ะอยากปล่อยก็ปล่อยมาเถอะแม่ไม่ว่าหรอก
พอผมเดินเข้าไปปุ๊บน้องพีคกำลังกลับมาครับผมก็แบบมันต้องหลบว่ะไปมาหลบไม่ได้ครับผมโป๊ะ เต็มเต็มเลยครับพี่เต็มเลย แล้วผมว่าโพสแล้วก็จิกพี่สบีแรงๆแรงมากพี่สบีแบบช็อกพี่
ก็ตอนแต่งหน้าคือยังไม่เท่าไหร่แต่พอเห็นส้นสูงเท่านั้นแหละคือแบบ Oh my god อยากจะลองเดิน
โทนี่นะครับ
โทนี่เนี่ย เหมือนมาก
อย่าเรียกว่าโทนี่ค่ะ ให้เรียกว่าอันโทริรา
โอ้ สวยมาก
มาจ้าโทนี่ เป็นนางแบบได้เลยนะ อย่าเป็นเลยนายแบบ เอาเลยนะ แม่จะได้สนับสนุนเต็มที่
เอ้ยมันน่ารักว่ะ
ปังมากครับ ยอมน้องจริง ยอมครับ
ทุกคนชมว่าวันนี้มงลงค่ะ
มาร์คอสครับ
Oh, my inner, I was the beautiful girl here in Thailand.
มาคัสเดินเหมือน fashion ผู้หญิงเหมือนกันนะคะทำได้ดีมาก มีความแบบ high มีความแบบเดินสมัยใหม่ เราชอบ
นี่ก็เป็นการใส่ส้นสูงครั้งแรก ซึ่งรู้สึกว่าผมประทับใจมากที่ผู้หญิงอยู่กับรองเท้าแบบนี้ได้ เป็นเวลานานๆ ผมใส่แค่แบบ 2-3 นาที ผมรู้สึกแบบปวดไปหมด
บอสเซอร์ไพรส์มาก ขนาดเปิดรอยสัก หน้าหวานละมุนนีมาก oh my god
เป็นกระเทยกันปะเนี่ย
คือแบบให้มันเดินกันได้หมดเลยอ่ะ
ก็รู้สึกว่าเดินออกไปจะสาวกว่าที่คิดไว้นิดนึง
จิมมี่ครับ
วันนี้นะครับเป็นการใส่ส้นสูงครั้งแรกของผมครับผม โอ้ผมเข้าใจผู้หญิงเลย มันเดินยากมากเลยอะจริง
โอ้ยเลิศจ้า
Unisex realness
เก่งมาก
เดินเก่งมากอ่ะ
เป็น high fashion มาก
Attitude บอกเลยนะว่าเป็นตัวเองโดยที่ไม่กังวลกับส้นสูงที่เราไม่เคยใส่ ในหัวไม่ได้คิดถึงรองเท้าเลยคิดว่ามองไปข้างหน้า มองกรรมการ มั่นใจ
คือโจทย์นี้จิ๊บน่าจะมีความกล้ามากกว่าหนุ่มๆ แต่ปรากฏว่าจิ๊บคะ ตอนนี้จิ๊บแข็งกว่าโทนี่อีกค่ะ
พอแล้วครับ
พี่พอนี่แบบจะไปตีใคร ดูท่าเขาแบบ นึกว่าชาวล็อกขอบตาดำ
พอที่เดินทะลุจอออกมาเหรอจ๊ะ ตกเวทีตกไฟตายไปเลยจ้า และล้นมาก พี่เผาคะ ตั้งสติก่อนสตาร์ทค่ะ
สวัสดีค่ะซีซ่าทีมจักรจันทร์ค่ะ
ซีเกมนะครับ
วันนี้ต้องขอโทษพี่อาร์ตด้วยนะคะ ซีซ่าสวยกว่าค่ะ
ยอมค่ะ
งงสิคะ
ผมเห็นความเป็นซีเกมอีกแล้วอะ เห็นแล้วมันเขี้ยว
ซีเกมนะไม่ใช่รัศมีแขนะครับซีเกมนะครับ
มั่นใจมากค่ะ เพราะว่าองค์แม่รัศมีแขเนี่ยได้ลงหนูเต็มๆแล้วในวันนี้ ขอบคุณคุณแม่รัศมีแขด้วย
ซีเกมไป drag race ได้เลยนะ
ซีเกมดีมาก ได้10เต็มเลยค่ะ ชอบ
ต่อไปจะเป็น finale นะครับ
คือผลวันนี้เรามีความรู้สึกอย่างเดียวเลยนะว่าเด็กคนไหนก็ได้อะเราถือว่าเด็กทุกคนแบบดีมากอะข้ามเส้นได้ รู้สึกว่าเขา relax กับตัวเขาเองแล้วเขาก็ยอมทำในสิ่งที่มันผู้ชายน้อยคนมากจะยอมทำถึงแม้ว่าจะเป็นความสนุกแค่ชั่วคืนแต่ inner ที่ส่งมาให้เราเรารับรู้ได้แล้วเราก็มีความรู้สึกว่ามันดี นี่คือการแข่งขันที่สนุกและมีสีสัน
ฉาก finale ผมเดินเข้าไปอยู่ข้างหน้าผม pose อยู่ข้างหน้าแล้วปุ๊บอย่างมั่น สักพัก มีหินที่ไหนไม่รู้เดินชนผมพังซีเกมครับ
พี่ซีเกมมาครับผมมาเป็นคิงคองเลยครับวันนี้แล้วก็ชนแต่ละคนปุ้มปุ้มปุ้ม
ใครอย่ามาขวางฉัน วันนี้แม่จะเดิน
เอา finale เอา Finale ซ้อน finale
ปรากฏหล่นครับผม ผมพยายามไม่ขำนะแต่ผมไม่ได้จริงๆพี่ผมหลุดแต่ว่าตอนหน้ากรรมการคือผมหลุดมากๆ
Inner คือ pose ลอยๆ สวยๆ วันนี้ต้องสวยที่สุด จะต้อง pose กับกำแพงและจบที่กำแพง จบจริง ๆ ด้วยค่ะ
ก่อนประกาศผลนะครับ เรามาฟังคอมเมนต์จากกรรมการเลยดีกว่าครับ คุณสายป่านครับ เป็นยังไงบ้างครับ
โดยรวมนะคะป่าน สนุกมากป่าน enjoy มากๆ แล้วป่านรู้สึกว่านี่คือโชว์ที่ดีมากโชว์หนึ่งคือรู้สึกดีใจอะค่ะที่ได้นั่งอยู่ตรงนี้วันนี้ค่ะ
ภาพรวมรู้สึกimpress มาก ๆ นะคะ กับความตั้งใจของทุกๆคน คือเราสัมผัสได้ถึงความทุ่มเทและความที่มัน comfort อะรู้สึก appreciate ตรงนี้มากค่ะ
ครับ
และผู้ที่เดิน Inclusive Runway ได้ดีที่สุด และเป็นผู้ชนะในวันนี้คือใครครับ
และผู้ที่ชนะ Master Class ในวันนี้ก็คือ ซีเกมค่ะ
ภูมิใจซะเหลือเกินนะครับ ในการชนะ master class ครั้งแรกของผมนี้ แม่ครับ ดูผมอยู่ใช่ไหมครับ ผมชนะ master class ที่ inner มาเต็มจริง ๆ ครับแม่ ยินดีด้วยครับ แม่ได้ลูกสาว
และวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการของเรานะครับ คุณแองเจเล่ คุณสายป่าน mentor อาร์ตและ mentor ซาบีนาครับ และขอบคุณแบรนด์รองเท้าติฉินนินทานะครับ ที่ใส่เดินแบบในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
สำหรับคนที่ต้องการกล้ามเนื้อน่องนะคะ ก็แนะนำให้ซื้อส้นสูง และเดินในบ้าน บอกเมียบอกลูกให้เรียบร้อย ว่าเราจะเอากล้ามน่องนะคะ ได้แน่นอนค่ะ รับประกันซีซ่า confirm